สวัสดีค่ะ ยายวรรณพาแซ่บนะคะ มื้อนี้เด้อค่ะ มีองุ่น องุ่นมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ หน่วยใหญ่แห้งนะ ไปเห็นก็เลยแบบว่าอยากกินเนาะค่ะ จะมีอันนี้เขาเรียกองุ่นแม่มด อันนี้เขาเรียกองุ่นไซมัสคาร์ดมาชิม อืม อืม หวาน ไซมัสคาร์ดมันสิคล้ายๆรูปหัวใจเด้อค่ะ ส่วนนี่ ก็ ซื้อมาจักหน่อยเนาะ ล้างดีๆเด้อจ้ะ อืม ใส่มัดคัด กรอบ อืม หวาน มาเบิ่งอันนี้ได้ไหม แตกต่าง อันนี้สิอ้อมเปรี้ยว แล้วก็กรอบ อันนี้สิหวาน บ้านเฮาเนาะค่ะ ตั้งแต่กี้กิโลละสามร้อย ตอนนี้เหลือ ร้อยห้าสิบ อืม เปรี้ยวหลายกว่าหวาน อันนี้หวานฉ่ำเลยจ้ะ ถ้าว่าเราไปแช่เป็นน้ำแข็งแต่แซ่บเด้อค่ะ เป็นไอติม อืม อร่อยแรง อืม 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 มันแบบ อืม แช่น้ำ แซ่บ เต็มซบเต็มปาก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อืม ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บเนาะค่ะ อืม กรอบหวาน กรอบนอกนุ่มใน <laughs> เนาะค่ะ อืม คันมักเด้ เอาบ่ มักแบบใด สองอย่าง พี่ว่านมักหวาน ถ้าหวานก็หวานไปเลย อันนี้มันแบบว่า รสชาติมันเปรี้ยวแหม มันจริงๆเขาบอกว่าหวานเด้อ รสชาติมันสิแบบว่า จืดจาด อันนี้หวานละมุน แซ่บเด้อจ้ะ อ่า เวลาเรากัดแม่นบ่ กรอบ เปลือกมันกรอบ แต่ว่า นุ่มข้างใน เนื้อเพิ่นสิแบบละมุนแหม หวานแซ่บ อื้อ บ่หวานจี๊ดจ๊าดเดะ หวานพอดีพองามแหม อืม อืม ฉ่ำน้ำ อืม ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามยายวันพาแซ่บ เขาก็ว่า มันเป็นกระแสเนาะ อืม เฮามาแช่น้ำเกลือดีๆ มันก็กินได้คือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมยายวันพาแซ่บ คลิปนี้เฮาขอลาไปก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามักคลิป ถ้าว่ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ